สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรมนาเจ้า แล้วก็ยายมอนเจ้า
เจ้า หวัดดีเจ้า ใส่ครัวเนาะ
กับอยู่
หนาว
อยู่กันพบกับแพงบรรยากาศในสวนนะเจ้า ยายมอนจะไปไหนยาย
ไปเอามะเขือขม่ามาตำ
ไปเก็บมะเขือเจ้า
พอจะรองเท้าเนาะ
ป๊าด มะเขือยาวเจ้า โอ้ย ลูกใหญ่เนาะเจ้า เนาะ โอ้ มะเขือยาวเจ้า เดี๋ยวเก็บไปก่อน เอาลูกใหญ่เนาะ เอาลูกน้อยไว้ก่อนนะเจ้า
บังเนาะ
โอ้ย ลูกใหญ่แต๊ใหญ่ว่า
กินแก่นเดียวก็ปอกิน
มีมก่อนนะ มันปลูกหลายเก๊าอยู่นะเจ้า
เอาไปเอา
นี่ นี่ ได้ กำลังอ่อนพอดีแม่ ได้ กำลังอ่อนแล้วนะ เออ
เอานี่ด้วยกะ
เจ้า
เดี๋ยวไล่ตัดใบก่อน เนาะ สอนกันเท่าไหร่
เออ อันนี้เป็นมะเขือเปราะเจ้า อันนี้ก็ลูกใหญ่ดีเนาะ
แกงเขียวหวาน นี่มีก่อ
เอามะเขือยาวอีกฝั่งปุ้นเจ้าแม่ เอาเฮียนั่นน่ะ
เป็นอันนั้นนี่ อันนี้บ่ดีแล้วลูก
เออ มันเน่าละ มันเน่า
เน่าละ ห้อมกินมันนะ เอาละ หั่น
เออ เอา แหมแก่นนั้นเอาเหีย
เดี๋ยวก่อน แม่กำลังจะตัดก่อน ไม่ต้องตัดมันหรอก ตัดใบมันก่อนลูก ใบเก่ามันตัดออก
ส่วนนี้ปลูกเป็นมะเขือยาวกับมะเขือเปราะนะเจ้า
ไป
อันนี้มีบ่
ไป นี่นี่ค่ะ
เออ นี่มะเขือเปราะแก้วเลยเจ้า
เอาแล้วเนาะ ไปกินเนาะ
เจ้า
เน้อยายก่อน โอ้ โอ้ โอ้
ลูกนึง โอ้ นี่ลูกนึงเจ้า
ลูกนึง
สองลูก ลูกเดียว
อ๋อ หันนะ นี่ก่อน
เดี๋ยวเขาก็ริบใบก็ได้ เก็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวเขาว่างนะ ก็มาเก็บริบใบก็ได้แม่
อือฮึ ก็
นี่ นี่ลูกนึง
ไหน นี่ไหนแฮม
นี่ นี่ ไหน ลูกนึง มะเขือ
เออ
ต้นนี้เหรอ ปลูกมะเขือยาวกับมะเขือเปราะเจ้า
นี่ก็ นี่ก็นะลูกนี่โอ้กำลังหันหน่วยฮะลูกฮะ
ตัวนี้มี ใช่
เออนี่เรานี่เราอยู่ไรนี่
ฮะ
อยู่ไรนี่เราลูกมันใบมันเยอะลูก
ต้องเดี๋ยวต้องมาตัดใบเจ้า
นั่นน่ะกะฮะใบมันเยอะนะนี่นะ
ถ้ามันบ่นั่นถ้าเฮาบ่ใบออมใครได้กินหน่วยแล้วนี่นะ
นั่นน่ะกะตัดใบมันเยอะเนอะ มันน้อย ไหนครับมาหันใบมัน
เออนี่ลูกมันแต่อันนั้นใหญ่อยู่นะ
ไหน
ได้นะเจ้า
นั่นเนาะ หันก็ว่าแล้วมาหันใบมันนั่นก็ ว่าแล้ว นี่ละ
ลูกนึงข้างล่างเจ้าจะแก่แล้วเจ้าสองแก่หนึ่ง
ไหน
อยู่ข้างล่างนะเจ้า
นั่นก็ย้ายมาหันละหันก็โอ้ เอาด้วยเนาะ
อันก็แกงเขียวหวานด้วยเนาะตอนแรกตั้งใจว่าจะเอามาซุปเจ้า คิดว่าเกินนะเพราะล่ะตัวนี้
มีแค่ละฮะ
โอ้ตัวนี้มีแม่ตัวนี้เคยโอ้ย คอหักฮะ
ไหน
นี่ตัวนึง
นี่ละ
มะเขือยาวตัวนี้
โอเค
อ๋อ
เป็นยังบง นี่ไง บหัน
นี่ให้ลูกนึง
ก็เพราะกระโหลกดำ
เอาเขาใส่เกียงเขียวหวานตัว
นี่นะ
เจ้า เดี๋ยวจะแยกแกงเขียวหวานมือมาตอนตัว
เจ้าเอาเหรอ
เจ้า
มา
ใจหลายนะแม่เนาะ ทั้งมะเขือเปราะมะเขือยาวเจ้า
จะน้อย
ไอ้กระแปงมะเขือ
พอละ
เดี๋ยวว่าจะไปดูมะเขือส้มนะเจ้า โดยเหมือนกับว่าจะหั่นมันแดงเดี๋ยวลองพอละถ้ามันแดงเขาจะได้เก็บกินตับส้มปะตอนหัว
อ๋อเคียมาเคียส้ม
มะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศนะเจ้า
ตาย
ผลผลิตบนคะน้าเจ้า
ไป ปลูกใหม่เนี่ย
มีผัก
โอ้มาได้ลกงานเลยยามอนว่าจะเอาเขามาบอกแค่ ได้ซ้ำ โอ้โห โอ้กัน
บนคะน้ายายมอนก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะเจ้าแต่ว่าระยะยาวคือเป็นมะพร้าวนะเจ้า แต่พืชระยะสั้นเราก็จะปลูกแซมไปเรื่อยๆ
เอ้า นี่เหรอลูก มันสุกเหรอ
โอ้พี่น้องเฮ้ย
นี่ได้เอา
ว้า เนาะ
นี่ได้เอา
แดงจน
ฮะคิดจะได้เนี่ยลูก โอ้ มักดิ ถ้าเก็บอีกก็เป็นเบี้ยเนาะนี่มันเนาะ
เจ้าจ้าเลยจ้าเลยเก็บมาเป็นพวงแล้วก็ได้เจ้า
ก็เป็นฟองแล้วเนาะ
เจ้า
จะเป็นเสี่ยงก่อนนะ
เออ เราปลูกไว้ในสวนก็พอได้กินอยู่นะเจ้า
เอาละก้าลูกหลายละ
เอาแดงๆกันเลยเดี๋ยวละไว้อีกก็ ละไว้มันก็เสียเจ้า
มันบ่แดงแค่นี้
ทำแดงแต่ก็ไว้ก่อน
มันบ่แดงแค่จะ
นี่อันนี้เป็นลูกใหญ่เจ้ายังเขียวอยู่
เนาะ อ่ะ
นี่ยังเป็นลูกใหญ่ยังเขียวอยู่
ละกิน มันเอาไว้ก่อนมันบ่แดง
เหมือนจะเห็นลูกใหญ่แดงอยู่นะ
มันกำลังตุ่มกินอันนี้กะ
เดี๋ยวพอละมะเขือนี่ มะเขือเทศโอ้พี่น้องพอละ
มาไปคิดโอ้บะ
เป็นลูก
มา
ถ้ามันแดงนะเจ้าเนี่ย
มันล่มลงหมดแล้วไงมันไหม้น้อย
นะ ฟังนี่ ตอนนี้เหมือนแต่ว่าเห็นแดงอยู่ลูกน่ะนะ
ที่ไหนลูกแดงมันไหน
เป็นส้มมะเขือเทศเนี่ย นี่แม่นี่แล้วเนี่ยแดงลูกนึง
นั่นก็ ตัวแค่นี้ก็
โอ้
ของนั้นนั่นกะ
พี่อีก
นี่มันเป็นพันธุ์อย่างเนาะ ล้างเปาะฮะนะ จะเอา
ไปเก็บพริกหยวกกับพริกสักหน่อยกันปะ
ไหน
ปุ่นน่ะพริกไงอ่ะ
ที่ผมไม่ได้มา โอ้การเยอะยาย การเยอะแข็งแรง
ช่วงนี้แพงจะอยู่ในสวนนะเจ้าเนาะ
แกะไหวอยู่
อยู่กับยายกับตาอยู่ในสวนเจ้า น่าจะประมาณเดือนหน้านะเจ้าเนาะที่แพงจะได้ขึ้นเขาไปดูผักหวานป่านะเจ้าสำหรับท่านใดรอดูแพงเก็บผักหวานป่าก็ใจเย็นๆนะเจ้าเนาะ <laughs> ผักหวานน่าจะยังบ่ออกนะ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้านะเจ้าจะได้เข้าไปดูนะเจ้าเนาะ บนดอย ช่วงนี้ก็ช่วยยายมอนเตรียมการในสวนก่อน
ตรงนี้มันก็แก่แล้วนี่แค่นี้
ขาใจแต่ เอาไปเฮีย
มันทำ โอ้เตียวหนา
พริกก็จะปลูกมีต้นเก่าต้นไม้ปลูกแซมไปเรื่อยนะเจ้า เน้นกินนะเจ้าปลูกไว้กินครอบครัวนี่กินพริกดีเจ้า เพราะแพ้คิดว่าพริกมันกินได้ทุกคาบ ก็เลยว่าเน้นปลูกพริกไปก่อนเพราะว่าพริกเขากินได้เอาพริกเม็ดใหญ่ๆนะเจ้าไปใส่แกงเขียวหวาน
เอาไปไหน
โอ้พุ่นก็ได้ไปตั้งน้ำน้อยก็ได้ โอ้เสียดายข้าวโพด <laughs> เก็บพริกกันนะเจ้า
นี่มันดีแล้วเป็น
บะตันได้แดงเนาะเป็นแม่เองก็เป็นโรคไงพอนับพี่น้องอ๋อต้นน้อยอ๋อ ดู โอ้
เอาได้เอาหลายก็
เอามาให้ไว้ดีก็ได้ ปอละก้า
แล้ว
เนาะ โอ้ น่าจะพอละก้ากับข้าว <laughs>
เนี่ยเฮามันตันเก็บเสียนี่มันจะเก็บออกมันได้ที่โลกขายด้วยก่อนตันก่อน
ก็อยู่ในสวนกับบรรยากาศก็เนี่ยเจ้าอยู่เนี่ยเนาะเพราะช่วงนี้มันหนาวแล้วเจ้าเนาะตาจนก็กำลังดังไฟหิง นะ ปลูกทุกอย่างที่เรากินเจ้า อยากกินอะไรอย่างก็ปลูกก็นั่นน่ะปลูกไปพอได้กินเจ้า เน้นกินเจ้าถ้ามันเหลือก็ขายเจ้า แปลงนี้จะเป็น ตั้งใจคือจะเป็นพริกเจ้าแล้วก็ แซมลงมาจะเป็นหอมแซมมา เก็บหอมแล้วก็จะเหลือพริก
หนาวไหมคะ
หนาว
หนาวไหม อาบน้ำกลับไปอาบน้ำค่ะ
ออกกำลังกายแฟ่เอาห้อนมาแก่คนตู้หรอ เออหนาว
เอาวันนี้
เออ
ตำ
ครับ
เนาะ
ตำ ตำง่ายนี่สักหน่อย
ใส่ปะห้าใส่นี่เขาว่าไป
แต่จวนมักตำมาเกีย
เอาพัดเอาแกงกระลำอยู่ แกงเขียวหวานกินเลยเขาว่า
เออมันกินซุกแล้วนะลูก
เดมอนยังต้องแกะหวายนะเจ้าเนาะปอกหวายอยู่เพราะว่า เอาหวายมากองนี่แม่พ่อหวายไหมล่ะ
ดู ไหวก่อนจะแก่แล้วไหมวันนี้ นี่เจ้า
พอหวายเจ้า
พนักงานของยายมอน
เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ตัดแกะหวายอยู่นี่เจ้า
แก้หวายเจ้าอันนี้แหมในนี่แหม นี่แหมหรอ เนี่ย
เฮ้ยไปลองคุยกัน
จะเผาตำเจ้าเนี่ย สี่แกนไปแล้วนะเนาะ สี่ลูกไปละ ทำไมเขาต้องแตงด้วยแม่
มัน จะระเบิด
ตำมะเขือ ไปเก็บผักเลือกมาเจ้า
สอง
ยอดมันแตกยอดมาหม้อหน่อยยายมอนไปเก็บมา
มันจะมาล่างกับล่ามกำเขาไปกับเพื่อน
อันนี้ไปต้มอันนี้ต้มเป็นหนึ่งน้ำแล้วแม่เนาะ
ต้มไปหนึ่งน้ำแล้ว
เดี๋ยวจะต้มเห็มน้ำเจ้า
ห่อนก็ห่อน มันห่อน ลุงดำทำมาเขีย
ส่วนที่กินจะอยู่ข้างในเจ้า
ทำไม
ข้างนอกเขาบ่เอา เผามันหอมเนาะ
อืม
แต่หอมเตรียมเจ้า ส่วนมากวัตถุดิบก็จะหาในสวนนะเจ้า ตื่นเช้ามาก็จะเดินรอบสวนพอ เขาจะแย่งกิน
ง่ายง่ายเนาะ
<laughs> วันนี้ก็จะเป็นตำมะเขือนะเจ้า สูตรยายมอน
มาแล้วเนอะ
สูตรนี้แม่จะใส่น้ำห้าก็
บ่ใส่จ้ะใส่ปลาทูเค็มนะลูก
สูตรนี้ไม่ใส่ปลาร้านะเจ้า
ใส่ปลาทูเค็ม
หอมมากมะเขือ
<laughs> มันปรุงเนาะ เดี๋ยวมันปรุงมาได้ เดี๋ยวมัน <laughs>
ถ้าป้อมแพงเอามาหลายเนาะแพงว่าแพงจะเอามากินกับ
กลับก็ได้กลับ
บ่าวไทยบ้านก็ไปหาน้องหนูนามานะ กำลังทำหนูเจ้า วันนี้ได้หลายกันนะ
มีสี่ตัว สี่ตัว
เดี๋ยวว่าอากาศหนาวมันจะบ่ค่อยติดหู
เขาคุยกัน
มาเด้อกินข้าวหลับเจ้า
ตำมะเขือเจ้า
ข้าวหลบ
ข้าว
โอ้ตำ
เจ้า
ตากแดด
มะเขือเจ้า อ่ะทอ
หลบเจ้า9 โมงปลายมันแต่
อ๋อ มันจะกลับพักมันไหน
<laughs> อาหารพื้นเมืองแต้ๆจาก
มันต้องหาลาบเนาะจ้ะ
ยกเว้นปลาทู
มันเนี่ยมันจี
อืม
มันกะ
มันแหละปลาทูเค็ม
อืม
กินก็หู้
มันกับมันเกมกับเกม
นอกนั้นอาหารจากสวนตั้งเพแหละ
เอ้าเหรอ กินผักเจาะบ้านเขา
แต่มะเขือยายมอนเจ้าเนี่ย นี่นะ
เนาะ ตำมะเขือในบ้านเขา
น้ำพริกปลาป่นนี่นะ
ขอบคุณกับผักชีเล็กเจ้า
คุณพักกิเล็ก
เพราะมันหนาวกำเนี่ยเพราะจำได้เหรอ
พักกิเล็กเนี่ย
มันจะคุยแล้วนะจวน
คือ อืม
เนาะ กระเพรา เนาะ
ไปเด้อเจ้ามาอยู่ใกล้มากินข้าวกับตากับยายเจ้า นี่
เมาะเจ้า
กับข้าวบ้านเฮาเมืองบ้านเฮา ของกินในสวนเจ้ามะเขือผักขี้เหล็กเจ้าน้ำพริกปลาป่น
อืม
กินผักเยอะๆ
ผักกาดตองก็มี
ถ้าข้าวต้มมันเอาเป็นยาน่ะ
เป็นยา
เป็นยาต้านมะเร็งนะเจ้า อันไหนพอดอกตั้งเหรอ
มันกับนี่
โอ้ดอกตั้งม่อน
ปิดน้องฮู้จักคำว่าปิดน้องฮู้จักดอกตั้งกับเจ้าในพอลักษณะเนาะ
ดอกจ้างเราเหรอ
เนี่ย
ดอกจ้าง เป็นดอกสิค่ะ ถึงเลยเจ้า
ดอกตั้งมันจะอยู่ในป่านะมันจะอยู่ในป่าอยู่ในลำห้วยนะส่วนมากนะเจ้าตามพื้นฐาน
ดอกตาล
แต่ตั้งอื่นหัวห้องเราจะได้หูเจ้าละ
ที่อื่นห้องอย่างนะเจ้ามันจะขมขมมันๆ แต่ขมบ่หลาย
ดอกเนี้ย ดอกดอย
<laughs> มันจะชอบอยู่ตามลำห้วยเนาะเย็นๆเนี่ยเจ้า
มะ
แต่ตอนนี้ก็เห็นเริ่มเอามาปลูกในบ้านกันแล้วนะ
กินเสีย
ลำต้นจะเป็นหนาม
กับผักป้อมด้วยเหรอ
เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีก่อนนะเจ้าเนาะส่วนบ่าวไทยบ้านก็ยังทำหนูบ่แล้ว
กินข้าวจะแล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวย่าแล้วไปก็เข้ามากินนะเจ้าเนาะ
กินข้าวขับเดียวนะเจ้า
เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า มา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 กินข้าวด้วยกัน
คุยตามมะเขือนะ
อุ้ยเลยนะ มากะเพรา มันจะมากะเพรา